ไปดูเรื่องกระแส fever นะคะฟุตบอลยูโรค่ะกำลังคึกคักเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากเหลือสี่ทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปตัดเชือกว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโรนะคะและก็ช่วงนี้ค่ะกระแสบอลยูโรก็เลยทำให้ไปรษณีย์นะคะโหนกระแสไปด้วยกันค่ะมีการกระตุ้นให้คุณผู้ชมนะคะส่งไปรษณีย์มาทายผลนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโรและตอนนี้ค่ะยอดไปรษณีย์ก็ทะลุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านฉบับแล้วนะคะวันนี้ค่ะคุณปาริสาปานะนนท์นะคะผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดของบริษัทไปรษณีย์ค่ะบอกนะคะว่าฟุตบอลยูโรค่ะ ฟุตบอลยูโรครั้งนี้นะคะมีแฟนบอลค่ะทยอยซื้อไปรษณียบัตรไปแล้วนะคะหนึ่งล้านสิบเอ็ดฉบับค่ะฉบับละสองบาทซึ่งในเขตกรุงเทพมหานครนะคะสาขาสามเสนค่ะมียอดจำหน่ายสูงสุดถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนฉบับนะคะส่วนในต่างจังหวัดค่ะไปอยู่ที่นครราชสีมานะคะยอดตัวเลขอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนฉบับค่ะก็บอกว่าช่วงนี้แฟนบอลนะคะสามารถส่งไปรษณีย์มาร่วมทายผลได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะคะจนกว่าจะหมดเวลา สิบแปดนาฬิกาด้วยค่ะและก่อนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะเขาก็คาดการณ์ค่ะว่ายอดจำหน่ายไปรษณีย์ทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านฉบับก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือปี สองพันสิบสอง นะคะที่ตอนนั้นค่ะมียอดไปรษณีย์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านฉบับก็จะเห็นนะคะว่าสร้างกระแสความคึกคักให้กับไปรษณีย์ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือว่าฟุตบอลยูโรถ้าเราไล่เรียงกันหน่อยนะคะคือในแต่ละปีค่ะว่ามีกระแสฟุตบอลหรือว่ามหกรรมอีเวนต์กีฬาตรงนี้ทำให้คนสนใจมากน้อยขนาดไหนนะคะถ้าไปดูช่วงฟุตบอลยูโรใน สองพันสิบ กันเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่ายอดซื้อไปรษณีย์ช่วงนั้นนะคะมีมากถึงสองร้อยล้านฉบับเลยทีเดียวค่ะพอฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านฉบับและก็ฟุตบอลโลกนะคะ สองพันสิบสี่ ค่ะ สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านฉบับค่ะและนี่นะคะปี สองพันสิบหก กับฟุตบอลยูโรค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ ฉบับค่ะซึ่งเป็นเป้าหมายและตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าต้องรออดใจกันหน่อยนะคะระหว่างยอดขายไปรษณีย์และก็ผลฟุตบอลนะคะจะเป็นอย่างไรแต่ช่วงนี้นะคะทางไปรษณีย์เขาก็บอกว่ากระตุ้นค่ะวันนี้จะมีคาราวานนะคะไปตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นถนนสีลมค่ะเพื่อกระตุ้นให้คุณผู้ชมส่งไปรษณีย์ให้มากขึ้นนะคะจะบอกเลยนะคะว่าดิฉันก็เชียร์ทีมเยอรมันด้วยค่ะอยากให้ได้แชมป์เหมือนปีที่แล้วค่ะก็ต้องไปวัดดวงกันนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ได้ค่ะ